สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้คุณน้ามาตัดไม้ไผ่แล้วก็หน่อไม้ก็เลยมาเดินมาดูมังคุดเนี่ยฮะเริ่มร่วงใต้ต้นแล้วลงกระรอกเริ่มมากินแล้วสุกแล้วนะครับ จากวันก่อนที่ก็ยังทานไม่ได้ ตอนนี้ผมบีออกมานี่อันนี้คือลูกที่ร่วงนะที่จะแข็งๆแล้วเนี่ยมีรอยกระรอกเจาะ ปลอดภัยทุกคำอร่อยทุกคำนะครับ เพราะว่าไม่มีสารเคมีนะเราไม่เคยใช้อะไรเลยนะ นี่ผมลองชิมแล้วเมื่อกี้ หวานเจี๊ยบนะครับ เนี่ย เห็นไหม กินได้นะครับ อืม อร่อย หวานนะ เนี่ยนะครับ เยอะครับ เดี๋ยวเริ่มหล่นแล้วนะครับ เริ่มร่วงมาเยอะเลย เห็นไหมกระรอกก็มานะครับ แบ่งแบ่งเขากินนะ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ก็ต้องปล่อยบ้างนะครับ เพราะเขาอยู่ในสวนนะ เนี่ยนะเขาก็กินเละเทะแบบเนี้ย แทบจะแบบ น่าเสียดายอะถ้าพูดถึงถ้ามองดูเนาะถ้ามองเป็นการค้าเนาะแต่เราไม่ได้มองแบบนั้นนะ เนี่ยนะ แป๊บเดียวเห็นไหมฮะ ก็เดี๋ยวว่างๆก็มาสอยไปกินแค่นั้นเองที่เหลือก็ปล่อยเขา ทันบ้างไม่ทันบ้างนะ เดี๋ยวลองดูบนต้นนะครับ ปีนบันไดก่อน เนี่ยนะฮะ เห็นไหม สุกคาต้นเนาะอย่างเงี้ยสอยแบบนี้แล้วไปกินนะก็ไม่แข็งลูกที่ร่วงที่พื้นไม่ไม่ค่อยโอเคนะครับ เพราะว่าเปลือกเขาจะแข็งไม่อร่อยละ เราเลือกที่อร่อยได้เราก็เลือกอร่อยเนาะเพราะเราปลูกเองไม่ได้มีต้นทุนอะไรนะครับ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ยามาฆ่าแมลงก็ไม่ได้ใช้ นะบางลูกก็ยังเนี่ย รอนะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยครั้งก่อนที่ผมมาถ่าย ผิวเขาจะไม่ได้มียางออกแบบนี้นะเพราะฝนไม่ได้ลงเนี่ยพอฝนลงปุ๊บ ไม่สวยเลยนะกลายเป็นแบบไม่ขาวนวลละ มียางสีเหลืองๆออกมานะครับนี่นะ ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็ยังกินได้นะ นี่นะครับ นู่นนะบนนู้นเยอะเลย ก็เอาตามที่แบบ สบายๆนะครับอย่าไปซีเรียส ธรรมชาติเหลือให้เท่าไหร่ก็กินนะ อ่า เนี่ยใบเขาก็ร่วงเป็นปุ๋ยให้เขาเองด้วยอยู่แล้วเก็บความชื้นด้วย ฝนเริ่มนี้เริ่มตกแล้วนะเนี่ยพื้นเริ่มเห็นไหมชื้นเปียกแล้ว ก็เลยไม่ได้เดินเข้ามา นี่นะ อ่า โดนเจาะ เห็นไหม อ่าเห็นไหมมีส่วนที่อร่อยอร่อยอยู่เลยนะ เห็นไหมครับ เนี่ยนะความที่เป็นอินทรีย์เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือแบบ กินไปได้แบบไม่ต้องคิดมากนะครับ กระรอกนี่โชคดีกว่าเราอีกเพราะว่าได้กินของดีจริงๆที่ไม่มีสารพิษเลยดูลูกนี้ใหญ่นะฮะ จริงๆต้องมาสอยนะถ้าเกิดจะแบบ เอาผลผลิตจริงๆอ่ะต้องมาดูแลครับ แต่เราก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นก็เลย แค่แค่ขอกินด้วยแค่นั้นเองนะ อ่านี่นะฮะ เห็นไหมขาวจั๊วเลยนะ นะฮะ อ่า ก็ราวๆนี้นะครับ ต้นโตแล้วนะอันนี้ผมเอาพริกไทยเกาะไว้ด้วยเป็นพริกไทยพันธุ์บ้านๆนะ ก็ได้ประโยชน์ในแนวดิ่งด้วยนะครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับต้นนี้ อายุน่าจะ ผมว่ามีห้าสิบปีอะไม่แน่ใจนะโตพอสมควร สูงก็สักเก้าเมตรสิบเมตรละ นี่นะฮะ โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้เนาะวันนี้ลาไปด้วย นะมังคุดอินทรีย์ที่บ้านสวนลุงติ่งนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้สวัสดีครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ลาไปก่อนครับ